ส้มเน่าๆของแกเนี่ยฉันไม่เอาแกเอากลับไปเลยนะ
ใช่ค่ะโครงการนี้จะทำในช่วงหน้าร้อนเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันเป็น season
ส้มหยุด โอ๊ย โอ๊ย
อ้าวคุณออน คุณเตยคะนี่คุณออนเพื่อนสนิทคุณนี่
คุณนุ้ยนี่ความจำดีจริงๆเลยนะคะ จำออนได้ด้วยอ่ะ
จำได้สิคะ
เอ่อ เตย ฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนแกหน่อยอะ พอดีว่าตอนนี้ พ่อฉันเส้นเลือดในสมองแตก ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต้องการผ่าตัดด่วน ถ้าพ่อฉันไม่ได้รับการรักษา พ่อฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะ ฉันก็เลยอยากจะยืมเงินแกสักห้าหมื่น แกพอจะช่วยฉันได้ไหม
ออน ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยแกนะ แต่ฉันไม่มีจริงๆแกไปยืมกับคนอื่นไป
คนที่ยืมได้ ฉันก็ไปไล่ยืมมาหมดแล้ว แต่ตอนนี้ ฉันไม่มีคนอื่นให้ยืมแล้วจริงๆอะ เตย ฉันรู้นะว่าแกลำบากใจเพราะว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ว่า ฉันไม่มีวิธีอื่นแล้วจริงๆอะ
นี่แกฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันไม่มีจริงๆ
ถ้างั้น ฉันไม่รบกวนแกแล้วก็ได้ อันนี้ฉันซื้อส้มมาฝากแก
ส้มเน่าๆของแกเนี่ยฉันไม่เอาแกเอากลับไปเลยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณออน ส้มนี่คุณออนปลูกเองเหรอคะ ถ้างั้นฉันขอกินหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ ได้ค่ะ
เออ คุณนุ้ยคะส้มนี่มันน่ากินตรงไหนอะคะ ถ้าคุณนุ้ยอยากกินเนี่ยเดี๋ยวฉันให้เพื่อนของฉันส่งมาให้จากต่างประเทศก็ได้นะคะ
หืม ส้มคุณออนเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ
ถ้าคุณนุ้ยชอบเดี๋ยวไว้วันหลังฉันเอามาฝากให้อีกนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันจะกินส้มคุณฟรีๆได้ไง นี่ค่ะค่าส้ม
เออ คุณนุ้ยคะ เงินนี่ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ เราไม่ได้สนิทกันด้วย
ใช่ เราสองคนไม่ได้สนิทกัน แต่ว่าฉันนับถือใจคุณจริงๆ
ออน ฉันว่าจะออกไปเปิดบริษัทรับจ้างคนทำความสะอาดอะ ไปรับลูกค้าคนกลางของคุณนุ้ย ชวนพนักงานคนดีๆที่รู้จัก อืมแต่ว่า ฉันยังขาดเงินอีกนิดหน่อยอะ คือ
โอ้ยแก เราเป็นเพื่อนสนิทกันมากี่ปีแล้ว ยังมีอะไรต้องเกรงใจกันอีก ฉันเองก็พอจะมีเงินเก็บอยู่นิดหน่อย ฉันให้แกเอาไปลงทุนก่อน
เฮ้ย ขอบใจมากนะเพื่อน ถ้าฉันได้ดีเนี่ยฉันจะไม่ลืมแกแน่นอน
ทำงานต่อเถอะ
ชีวิตคนเราเนี่ยไม่มีอะไรราบรื่นไปซะทุกอย่างหรอกนะคะ ในวันที่คุณตกทุกข์ลำบากที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มีเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณไม่หายไปไหน ตอนนี้คุณลำบากฉันเต็มใจที่จะช่วยคุณ เพราะฉันเชื่อว่าคนที่มีแต่ความจริงใจ ถ้าผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ก็จะเจอแต่สิ่งดีๆคุณรับไว้เถอะนะคะ
ขอบคุณคุณนุ้ยนะคะ เงินห้าหมื่นนี่ฉันจะถือว่าฉันยืมคุณนุ้ยนะคะ ถ้าฉันมีเมื่อไหร่ ฉันจะรีบเอามาคืนให้คุณนุ้ยเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณรีบเอาเงินนี้ไปรักษาพ่อคุณเถอะ ไป เดี๋ยวฉันไปส่ง
เออคุณนุ้ยคะ แล้วโครงการที่เราจะเซ็ตร่วมกันล่ะคะ
คุณเตยคะ เงินแค่ไม่กี่หมื่น คุณยังให้เพื่อนคุณไม่ได้เลย แล้วเราจะร่วมงานกันได้ยังไงคะ
เออไม่ใช่นะคะคุณนุ้ย ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากให้เขายืมนะคะ คือฉันก็แค่
แค่อะไรเหรอคะ แค่ไม่อยากให้เพื่อนยืมเงิน คุณเตยคะ ในวันที่คุณลำบากที่สุด เพื่อนคุณคนนี้เขาก็ไม่เคยทิ้งคุณไปไหน ต่อให้ร่ำรวยขนาดไหน ก็อย่าลืมบุญคุณเพื่อน คนเราต่อให้ได้ดี ก็อย่าลืมกำพืชตัวเอง พอเห็นเพื่อนหมดประโยชน์ คุณก็เฉดหัวเพื่อนทิ้งอย่างนั้นเหรอคะ คนเห็นแก่ตัวอย่างคุณเนี่ยไม่มีวันเจริญหรอก แล้วไอ้โครงการเนี้ย ฉันไม่มีวันทำร่วมกับคุณหรอก เราไปกันเถอะค่ะคุณออน
เออคุณ คุณนุ้ยคะ